ทุกคนที่เลี้ยงจิ้งหรีดแล้วทักถามน้านิดเข้ามาว่ามีวิธีจัดการในเรื่องของมดยังไงบ้าง มันมีหลากหลายวิธีที่นิดใช้มานะ ส่วนหนึ่งที่ใช้อยู่เป็นประจำแล้วก็ตอนนี้จะใช้อยู่ตลอดก็คือมี2วิธีหนึ่งก็คือเราใส่ถาในการลองไม่ให้มดเข้าบ่อใส่เขาเรียกว่าอะไรอะขารองขาโต๊ะขาตู้นั่นแหละค่ะ จากนั้นก็ใช้ชอล์กที่เป็นผงอะ ทุบให้ละเอียดแล้วใส่ในนั้นไว้ แล้วก็จะใช้เป็นเจลกำจัดมด หลอดนี้20กรัม หยดตามพื้นตามมุม ระยะห่างของแต่ละหยดเนี่ยห่างกัน1เมตร ก็จะหยดรอบเลยนะ รอบๆบริเวณฟาร์มเลย ในครัวเองก็เช่นกันก็มีปัญหาในเรื่องมดขึ้นครัว กำจัดยังไงพ่นยายังไงก็กลับมาอยู่ดีก็ใช้ตัวนี้หยดอีกเหมือนกันค่ะ หยดทุกระยะ ระยะห่าง1เมตร1เมตร1เมตร20กรัมนี้ใช้ได้นานเลยนะ ใช้ได้แบบจนลืม บางทีเราเผลออ่ะ ยิ่ง แมลงเล็กอ่ะ เราเผลออ่ะเข้ากล่องเราเนี่ยต้องยกทิ้งทั้งกล่องเลยนะ มันเสียเวลาไงคะ ต้องมาเลี้ยงอีกรอบ แล้วก็ในเรื่องของเวลาอบไข่เนี่ย ระวังค่อนข้างยาก เขาได้กลิ่นไวมาก มดตัวเล็กก็จริง แต่จมูกนี่ไว ไวกว่าหมากว่าแมวบางทีแบบ เฮ้ย เธอรู้ได้ไงว่าของฉันอยู่นี่ก็มาขึ้น พอเราเห็นอีกทีก็คือเอาไม่ได้แล้วก็ต้องทิ้งอีกนะคะ สร้างความเสียหายให้กับอาชีพให้กับความเป็นอยู่ในชีวิตประจำวันด้วยเนาะ ใครที่อยากได้เดี๋ยวน้านิดปักพิกัดไว้ที่ตะกร้าหน้าร้านนะจ๊ะ